สรุปข่าวรอบวันประจำวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีพร้อมคณะได้ตรวจติดตามความก้าวหน้าการจัดขบวนเรือพยุหยาตราทางชลมารคและความก้าวหน้าในการประดับตกแต่งเรือพระที่นั่ง โดยมีพลเรือเอกอดุงพันเอี่ยม ผู้บัญชาการทหารเรือ นายพนมบุตรจันทรโชติ อธิบดีกรมศิลปากร พลเรือโทวิจิตร ตันประภา รองเสนาธิการทหารเรือ ตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม จากนั้นนายกรัฐมนตรีได้ตรวจติดตามการซ่อมแซม การประดับตกแต่งเรือพระที่นั่ง ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ เรือพระราชพิธี เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร จากนั้นนายกได้กล่าวชื่นชม ระบุว่ามีความภาคภูมิใจ ปลื้มปิติ และยินดี ที่ได้มีส่วนร่วมในพระราชพิธีสำคัญครั้งนี้ นายปกรณ์มหันนบกรรมการการเลือกตั้ง พร้อมด้วยคณะร่วมกันแถลงข่าว กรณีที่กกต.ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ เพื่อขอให้มีการสั่งยุบพรรคก้าวไกล เพราะคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ฉบับลงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ระบุชัดเจนว่าการกระทำของผู้ถูกร้อง เป็นการใช้สิทธิเสรีภาพเพื่อล้มล้าง การปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข คำวินิจฉัยนี้ทำให้กกต.ไม่อาจจะทำอย่างอื่นได้ การที่มีคำถามมาว่ากกต.เห็นด้วยที่มีการยุบพรรคการเมืองหรือไม่นั้น กกต.มีการพูดคุยกันมาก และตอบได้อย่างเดียวว่ากกต.ไม่สามารถตอบได้ กกต.เป็นผู้ปฏิบัติต้องเคารพตามกฎหมาย และปฏิบัติตามกฎหมาย จะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยไม่ได้ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าทางการกรีซได้สั่งปิดโรงเรียน พร้อมทั้งสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังอย่างอะโครโปลิสแห่งเอเธน เมื่อวันพุธตามเวลาท้องถิ่นที่ผ่านมา และเตรียมหน่วยแพทย์ประจำการทั่วกรุงเอเธน หลังจากที่ต้องเผชิญกับอุณหภูมิพุ่งสูงจากคลื่นความร้อนระลอกแรกของฤดูร้อนครั้งนี้ หน่วยงานด้านสภาพอากาศคาดการณ์ว่าอุณหภูมิหลายเมืองของกรีซน่าจะพุ่งสูงขึ้นถึง สี่สิบสาม องศาเซลเซียส ในวันพุธและวันพฤหัสบดีนี้ สำหรับอะโครโปลิสแห่งเอเธนถือเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของวัฒนธรรมกรีกโบราณ โดยมีวิหารพาเทนอนเป็นไฮไลท์สำคัญของที่นี่ จึงต้องปิดงดเข้าชมตั้งแต่เที่ยงจนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ขณะที่เจ้าหน้าที่หน่วยงานกาชาดต้องคอยแจกจ่ายน้ำดื่มให้กับนักท่องเที่ยว